สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะวันนี้เน่ก็จะมาแชร์เมนูนมเย็นนะคะ แต่ว่าจะเป็นนมคาราเมลเย็นค่ะ เพราะว่าพอดีมีคำถามเข้ามาค่ะว่า เอ๊ะ เห็นมีแชร์นมคาราเมลปั่นไม่เห็นมีคาราเมลเย็นเลยนะคะ ก็เลยโอเค เน่ก็เลยมาแชร์สูตรให้ดูนะคะ ว่าพอถ้าเราจะทำเป็นนมเย็นคาราเมลอะค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอเป็นนมเย็นคาราเมลใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีไซรัปคาราเมลนะคะ อันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นไซรัปของ davinci นะคะ แล้วก็ อาจจะมีซอสนะคะ ซอสคาราเมลไว้เผื่อโรยหน้านะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ รสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมผสมนะคะ นมผสมก็คือนมข้นหวานข้นจืดนะคะ ผสมกันในคลิปที่ผ่านๆมามีแชร์สูตรนมผสมไว้ลองไปดูกันได้นะคะ จะมาเริ่มทำกันนะคะ ก็จะเริ่มที่แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ ทีนี้พอเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราสูตรของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไซรัปคาราเมลนะคะ ทีนี้ไซรัปคาราเมลเนี้ยค่ะ เนี่ยก็ใช้เป็นไซรัปของ davinci นะคะ เขาจะให้ความหอมแล้วก็ความหวานนะคะ ที่แบบเรียกว่าละมุนแหละเนาะแล้วก็นมสดก็เป็นนมสดรสอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันดู เอ้ยนมสดของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ พูดผิดค่ะ ทีนี้ตัวไซรัปคาราเมลเราจะใส่ที่ สอง ปั๊มหรือสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ก็คือประมาณครึ่งออนนะคะ สำหรับบางคนที่บอกว่า เอ๊ะ สิบห้า มิลลิลิตร เท่าไหร่หรือครึ่งออนเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือ สิบห้า มิลลิลิตร หรือครึ่งออน ทีนี้หัวปั๊มอันนี้เขาเป็นหัวปั๊มที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะกด สอง ปั๊มนะคะ อ่ะ กดแล้วนะ หนึ่ง ปั๊ม ดึงให้สุดแล้วก็กดให้สุดนะคะ เวลาที่เรากดพวกหัวปั๊มอะค่ะ เขาจะมีบอกขนาดของหัวปั๊มให้เรานะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ สอง ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับว่าในนี้เรามีอยู่ ครึ่ง ครึ่งออนหรือ สิบห้า มิลลิลิตร แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสูตรหวานปกติเนี่ยจะใส่นมผสมอะค่ะ เพิ่มความหวานมันเข้าไปนิดเดียวแค่ครึ่งออนหรือ สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ ก็ใส่แล้วนะคะ แค่ประมาณครึ่งออนเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ก็ใส่ลงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมค่ะ นมสด นมสดเราจะใส่ไปเลยนะคะ หก ออนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หก ออน อันนี้ก็จะเป็นถ้วยตวงแบบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ทีละ สาม ออน หรือ เก้าสิบ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เก้าสิบ อุ๊ย หก อีก <laughs> ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ นี่นะคะ หก ออน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงก่อน ดูมอมแมมมาก โอเค ได้มาแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ นมเย็นเรียบร้อยละ ที่เราต้องคนให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวคาราเมล ตัวนมผสม ตัวนมสดเขาจะได้มิกซ์เข้าหากัน แล้วก็เดี๋ยวเวลาดื่มก็คือจะได้เป็นนมหอมๆหวานๆเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ เติมให้เต็มแก้ว แค่นี้ค่ะ เสร็จละ นมเย็นคาราเมล เดี๋ยวเอาหลอดชิมก่อนนะคะ จะบอกว่านี้จะเป็นนมเย็นที่ อร่อยนะคะ อร่อยมาก เชื่อว่าเป็นเมนูที่เด็กๆชอบ เพราะว่าเขาจะ อันนี้เขาจะหวานแบบไม่ถึงกับหวานมากนะคะ แล้วก็ได้หอมของคาราเมลอะค่ะ ถ้าเราใช้ ถ้า ถ้าเราอยากจะเสิร์ฟเป็น นมสดวานิลา นมสดฮาเซลนัทอะไรก็สูตรเดียวกัน แค่เราเปลี่ยนไซรัปเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้เน่มาแชร์นะคะ นมเย็นคาราเมล หรือเราอยากจะเสิร์ฟแบบว่าใส่ตัวซอสโรยหน้าลงไปให้ลูกค้านิดนึงก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็โรยไป เนี่ยค่ะ เพิ่มความหวานมัน ความหวานหอมของคาราเมลนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เสิร์ฟได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ ก็จะได้แบบว่ามีความหวานของซอสคาราเมลมากขึ้น อืม ก็หอมๆคาราเมลแล้วก็หวานด้วยนะคะ แต่ไม่ถึงกับหวานมาก แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบหวานน้อยก็คือเราไม่ต้องใส่นมผสมนะคะ ใส่เป็นไซรัปคาราเมลแล้วก็นมสดเท่านั้น อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่า ชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่นมผสม ใส่แค่ไซรัปกับนมสดนะคะ ก็จะได้เป็นนมสดคาราเมลแบบนี้ละค่ะนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นเมนูทำง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างขายดีด้วยนะคะ แต่อย่างหนึ่งคือที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นตัวไซรัปของเรานะคะ ที่ว่าจะต้องแบบว่าไซรัปต้องอร่อยด้วยนะคะ ก็โอเคถ้าหากว่าเอ่อลองทำกันแล้วมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีนะคะ คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมาแชร์ สูตรดีๆ เคล็ดลับอร่อยๆของกาแฟให้อีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ